สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ ดี เจ Good Gamer นะ เออ วันนี้มาแปลกนะ โอเค วันนี้เราจะไปขุดเหมืองกันนะฮะ ขุดเหมืองนะฮะ ไม่ได้ขุดเหมืองเขาเรียกว่าไปผจญภัยกันนะฮะ อุปกรณ์มีพร้อมแล้วนะ ธนูนี่นะ เกิดจากธนูสองอันมาผสมกันนะฮะ คงรู้ใช่ไหมผสมกันยังไงนะครับ โอเค ตะลุยเหมืองกันนะฮะ เอ้ย ตะลุยดันกันนะ เป็น assassin เลยตอนนี้ เอ้าเหี้ย ชิปเลยนะ โอเค ลงใหม่ นาน เห็นไหมหล่อ หล่อเลยอ่ะ นี่เราอยู่วายชั้นที่ โอเค โอ้ย เป็นหวัด โอ้ย ตัวนี้ไม่ได้สำรวจลืมไปเลยอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเลย พระเจ้า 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 ไม่ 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 ไม่นะ ไม่ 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 มาจากไหนนะ มาจากไหนฮะ ลืมไปตอนนี้ยังไม่ได้สำรวจนะ จะไปทางเก่าซะแล้วนะ เพราะว่ายังไม่ได้สำรวจนะ ทางนี้ลืมเลยนะครับ โอเค ปักไฟ เจอโจทย์แล้วครับ โจทย์ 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 นะ ฟันสี่ครั้งนะที่หินดาบนะ หินเหล็กก็ฟันสี่ครั้งกันนะฮะ โอเค โอเค ไม่คัดจมูกแล้วนะฮะ คงรู้ คงไม่รู้หรอกว่าทำไมถึงหายคัดจมูกนะฮะ กลืนเสลดนั่นแหละ นั่นแหละครับ ขี้เกียจไปขายนะฮะ โอ้ย ยังคัดจมูกอยู่ดีช่างนะฮะ ปัญญาอ่อนแหละ โอเค ขุดฐานไว้ก่อนนะครับ ไหนจำเป็นขุดไปนะฮะ เนี่ย ปรับเตนนี่เรา Herobrine เนี่ยเราเนี่ย แล้วจะเรา ถ้าเราเจอ Herobrine ถ้าผมเจอ Herobrine นะ วิ่งก่อนใครแล้วนะ ไม่มีใครด้วยนะ วิ่งหนี Herobrine นี่แหละ แม่ง ไวรัสอะไรเนี่ย โคตรกลัวเลยอะ นะ เขาบอกว่า Herobrine ชอบอยู่ตรงก้อนก้อนกรวดด้วยนะครับ แม่งจังไรเข้าไปใหญ่ครับ <coughs> น่ากลัวว่ะ นั่ง ผมก็นั่งอยู่คนเดียวในห้องนะ มันก็โคตรน่ากลัวเลยนะฮะ ไป ขุดเลย เออ วันนี้ ขุด น่ะ นี่เฮ้ โอเค ขุดต่อไปนะ เราจะไปไหนต่อนะครับ เราขุดถ่านก่อนนะ เราค่อยไปหานะ บางคนนั้นรวยแล้ว อาจจะคิดว่าถ่านไม่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวพอแม่งจนเมื่อไหร่นะ แม่งกลับมาขุดถ่านนะครับ ฉะนั้นจะตุนไว้ก่อนนะฮะ ถ่านผมก็เหลือน้อยนะครับ โอเค ทาน ทาน เอ็น พี ซี มันยังไม่เพาะพันธุ์เลย มันก็จ้องหน้าอยู่นะ ยังไม่เพาะพันธุ์เลย มันยังไม่ทำอะไรกันด้วยนะครับ อืม เอ็น พี ซี แต่ละตัวเป็นสุภาพบุรุษมากครับ เจนเทิลแมนเลยเนี่ย นั่นไง เสียงแม่งมาแล้ว กูหลอนนะมึง ก้อนกรวดมันจะเยอะไปถึงไหน เออ ตกใจ Enderman โด ถ้าเราจ้องตามันก็จะไม่ วาร์ปนะเราจ้องตาจ้องตาไอ้จ้องต้องจ้องตัวไว้นั่นไงบอกแล้ว ทำตามบอกนะครับ นะฮะ ถ้าเจอมันนะฮะ ใส่ฟักทองนะฮะแล้วก็จ้องมันนะฮะมันจะไม่ทำร้ายเราแต่ว่าถ้าเราไปเผลอไปตีมันนะครับเราก็ต้องจ้องไว้ครับ จ้องไว้นะฮะ แล้วก็ตีตีตีมันจะไม่วาร์ปไปไหนต้องจ้องไว้นะครับจ้องจ้องไว้ตั้งแต่ตอนตีเริ่มแรกเลยนะต้องจ้องไว้นะครับถ้าไม่จ้องเนี่ยมันจะหนีนะฮะหนีเราก็ตีได้ลำบากมากนะครับ โอเคขุดทานต่อนะฮะ <coughs> ลาลา เจอ <coughs> ปึ๊บ ปึ๊บ บามบามบามูยาอ่าอ่าแฟบซักผ้าอ่าอ่ายะคายะ อ่า ตันยังตัน กูตกใจสัตว์ โอ้ยตกใจ มาได้ไงเนี่ยฮะตกใจเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวมาหนึ่งนะ โอเคนะครับตอนนี้จะไปทำธุระนะฮะ ฉะนั้นต้องรีบเล่นนะรีบ cast นะฮะ รีบ cast หนึ่งที่สุดแล้วนะครับ โอ้พระเจ้า ด้วยโอเค ปึ๊บ เดี๋ยว นี่ไม่ต้องนะฮะเราขุดไปแล้วใช่ไหมโอเค มันอันนี้เสี่ยวความกลัวหมดแล้วมั้งครับผม ความกลัวแต่ว่ากลัวไม่กลัวฮะ ยังไม่ยัง ยังทำใจความกลัว Herobrine ไม่ได้เลยนะครับ มันก็เป็นแค่เกมกลัวอะไรมากนะฮะ กลัวอะไรมาก กลัวอะไรมาก กล้าๆนะครับ โอเค ปึ๊บ ตกใจ โอ้ยแหลกโอ้โอเค โอเคครับ นี่เสียงซอมบี้ด้านขวามือเนี่ยฉะนั้น ขุดแถบเผื่อมีถ้ำฮะ เผื่อมี dungeon อีกอันหนึ่งนะ มันมีเสียงจากด้านบนด้านล่างฮะโอ้งั้นขุดด้านล่างก่อนครับ ขุดด้านล่างไม่เจองั้นขุดด้านบนนะครับ นั่นไงบอกแล้วครับมืออาชีพ นะฮะ มืออาชีพแล้วนะครับรู้หมด มั้ง นะครับ ขุดไปก่อนนะฮะเหล็กพวกนี้เนี่ย เป็นของมีค่ารีบด้วย speed ด้วยที่ขุดเหล็กนะครับ speed เอานั่นไงกูว่าแล้วมึงเอ้ย เอ้ย นั่นไงกูว่าแล้วมันมากันอีกแล้ว มาไม่ใช่มาเป็นกลุ่มด้วยนะมาเป็นเอ่อ international เลยนะฮะโอ้โหแม่งเลย นั่นไงมามามาโอ้ ยจะเยอะถึงไหนพระเจ้าไม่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  ไม่ ไม่ ไม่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  โอ้พระเจ้าไม่นะ ไม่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 เพื่อนเย่เพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันขออะไรฉันขอฉันจะเอาของคืนนะเพื่อนนะฉันขออะไรแล้วนะฉันขอแล้ว ยีด โอเคครับ รอดนะฮะหรือเปล่าวะ ถึงว่ามันใส่มันใส่มันหมายถึงว่ามันใส่ชุดเกราะนะที่แท้มันเอาชุดเกราะผมใส่นั่นเองนะ เห็นร้ายจริงนะพวกนี้เนี่ยนี่ไง ผมว่านะครับจากการที่ผมสันนิษฐานแล้วนะพวกนั้นตรงนั้นน่าจะมีสปาวมอนนั่นไงผมว่าแล้วเต็มเต็มเลยนะฮะ เห็นเต็มเต็มนะฮะคาหนังคาเขาครับ ฉันจะรีบไปโดมานะฮะ โอเค ปักแล้วนะครับ กล่องมินี่อ่าได้ไปแล้ว enchant เดี๋ยวค่อยไปดูนะเป็น enchant อะไรเนี่ย โอเคครับแล้วก็มาทำใจให้สงบต่อครับ ด้วยที่ขุดเหล็ก จึ๊บ โอเคนะเลเวลหายไปตั้งยี่สิบห้านะฮะโอ้ยหายเยอะมากนะครับ ช่างฮะไม่เป็นไรนะครับ ขุดต่อได้นะฮะ ปึ๊บ ขุดถ่านไปนะครับไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวมีพิษมีภัยแล้วนะ ปล่อยไปครับ จึ๊บ ปึ๊บนั่น ตรงนี้เราไม่ต้องทำ spawn monster นะมันทำอะไรไม่ได้แต่ทำได้อยู่ก็คือปั๊มพวกเออมันฝรั่งหรือว่าอะไรพวกนี้นะแต่ก็ไม่อยากทำนะขี้เกียจ ขี้เกียจลงมาเดินมาลงเดินมาอะไรอย่างนี้นะ จึ๊บ เร็ว ชึบน่า โอเค นั่นไงกูว่าแล้วกูเจอโจทย์แล้วไง น่ะไม่เป็นไรนะครับ ปลอดปลอด ปลอดปลอดภัย มา ชึบ ชึบน่าขุดไปแน่ไม่ต้องกลัวนะครับ โอ้เมื่อกี้โคตรรีบเลยรีบลงมาเอาของนะกลัวของมันขายนะครับมานี่ มันลงมาลงมาท้านเองเหรอฮะ มาม่าไม่เคยคิดเลยนะ มนุษย์จะเป็นคนนิสัยแบบนี้ เฮ้ยจะเอาขึ้นมา โอเคนะฮะมันยังไม่จบ นะครับ มานี่มาม่าไม่เคยคิดนะว่าหนูจะเป็นคนชอบปีนป่ายอย่างนี้มาม่าผิดหวังในตัวหนูจริงๆเลยมาม่าลืมกินข้าวกินข้าวก่อน น่ะ มาม่าผิดหวังจริงๆนะ มาม่าผิดหวังนะ เป็นครับ นี่ฮะ ตรงนี้ขุดอย่างเร่งด่วนนะฮะเดี๋ยวทำธุระกับผู้ปกครองนะครับ รีบขุดด่วนเลยครับ ตอนนี้ไม่มีเงินมาเอาไอ้สัตว์คุย ชิบหายแล้วไง จุบจุบจุบปึ๊บปึ๊บไม่ ไม่ ไม่ เร็วๆรีบเพื่อนรีบๆขุดเลยนี่ ขุดเลยขุดเลย อ่าโอเค ตรงนี้อ่ะมานี่ ชึบ ตรงนี้คือตรงไหนนะจะไม่ค่อยได้แล้วนะครับ นั่นไงกูว่าแล้วกูเจอโจทย์อีกแล้ว เจอโจทย์นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องระเบิดแนวนี้ เสียงหลอนก็มาได้ตรงจังหวะมากนะครับ มันมาโคตรตรงเลยมาตรงจังหวะมาก โอเค ขึ้นก็ลำบากอีกนะฮะ รู้ไหมกูกลัวฮีโร่บายเฮ้ยเข้าใจไหม นั่นไงกูว่าแล้วแม่งเต็มเลย ไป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 ระเบิดพวกแกเลยไป เจ๋ง โอเค กระดูกครับ ชึบชึบปึ๊บ ปึ๊บแน่โอเค ไปต่อครับ จะสิ้นสุดดันเจียนแล้วขอให้สิ้นสุดเร็วๆเถอะฉันจะได้ไปทำธุระอย่าง มีความสุขอ่ะฉันจะไปห้างเซ็นทรัลเอ้ยไม่ใช่ห้างเซ็นทรัลจะไปห้างสรรพสินค้าช้อปปิ้งกิน กินป๊อปคอร์นดูหนังอ่ะ จะมาอีกทำไมฮะ ฉันขอร้องนายนิดเดียวฉันขอสิ้นสุดเร็วๆเถอะ มานี่ นี่จะสิ้นสุดแล้ว <coughs> ยังไม่สิ้นสุดอีกสิ้นสุดแล้วครับ โอเคครับ นั่นไงกูไม่น่าทุบเลย โอเคครับ โอเคแม่งค้างเลยนะครับ ค้างเลย นะฮะเมื่อกี้ไปห้างสรรพสินค้ามานะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่าแบบมัน อะไรแบบขยับขยับนิดนึงใช่ไหมแบบเนียนๆหน่อยนะก็ ไปห้างสรรพสินค้ามาเมื่อกี้นะโอ้แหลกเลยโอ้โห เปิดคอมค้างไว้นะครับ เชื่อมต่อขี้เกียจปิดคอมนะ โอ้โอ้โห มาเป็นชุดครับ ไปแล้วคอมตูไปแล้ว อ่ะ ขุดต่อได้ครับ โอเคนะฮะ เมื่อกี้ไปห้างมานะครับ โอ้โหโคตรอร่อยเลยกิน เค เอฟ ซี แล้วก็ไปดูหนังก็นั่นไง ค้างเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมันจะปิดเกมนะครับก่อนนะจะมาเปิดใหม่นะครับ โอเค โอเค ปิดคอมแล้วก็เปิดใหม่แล้วนะ โอเค เรียบร้อยนะ ผมก็ได้ยินเสียงซอมบี้ระงมนะฮะ ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีนะครับ แล้วมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ อยู่ตรงนี้ก็เป็นได้นะครับ นั่นไง ไม่น่าเลย เอ่อ เอ่อ เอาใหม่ อ่า อ่า บามูยา อ่า อ่า แฟบซักผ้า อ่า อ่า อะไรนะ อ่า อ่า ยาคายา ยูแบโรมี อ่า อ่า ใช้ซีมา อ่า อ่า ปาปายาใช่ไหม ร้องผิดร้องถูกไม่รู้เนี่ย ฉันเล่น Killing for ฉันเล่น Berserker Shut the Wind ชอบตอนนี้มาก Shut the Wind เพลงประกอบมันนะฮะ โอเค ปักท็อต ตรงนี้คือรอย creeper ระเบิดนะฮะ ใช่ไหม โอเค เราก็ตัน map แล้วนะ ตันดันแล้ว ตัน dungeon นะฮะ ฉะนั้นเราก็ไม่มีอะไรน่าทำต่อไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาสำรวจ dungeon นี้ใหม่ต่อนะ รอขุดแร่หายหมดก่อนนะ ตรงนี้นะ เพราะเราไม่ค่อยมีเหล็กนะ ขุดเหล็กกลับไปใช้นะ เหล็ก เหล็ก เหล็กเนี่ยวะ นี่ไงห้าสามก้อนนะ จะเอาไปใช้นะครับ เออ ต้องก่อนอื่นนะ ต้องขอขอบคุณนะครับ เออ คุณ dungeon นี้นะครับ ที่อาสา นั่นไง มันยังมีอะไรให้เราตื่นเต้นอยู่นะครับ อ๋อ อ๋อ นั่นไง ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกครับ อันนี้คือทางเก่า โอเค เดี๋ยวขุดถ่านก่อนนะฮะ ถ่านเรามีจำกัดนะครับ เหล็กแบบๆนั่นไง เหล็กนั่นนะฮะ โอเค เราจะขึ้น จะหยุด ไม่หยุดถ่ายจนกว่าเราจะขึ้นไปอย่างปลอดภัยนะครับ ขุดฮะ ชึบ จึ๊บ จึ๊บ น่ะ ตอนนี้คุณชาย คุณชายแล้ว เอ๊ะ คุณชายเลยนะ คุณชายคนสุดท้ายเลยนะ คุณชายทรพี เอ้ย คุณชาย คุณชาย อะไรนะ ทรพีหรือ คุณชายทรพีเหรอน้อง เออ เมื่อกี้คุยกับน้องนะ คุณชาย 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 คุณชายทรพี โอเคครับ ดู กำลังดูเรื่องคุณชายทรพีอยู่นะฮะ หรือคุณชายวรพีนะ ทรพีหรือวรพีหรืออะไรก็ช่างนะครับ ผมจะเรียกง่ายคือวทรพีแล้วกันนะ ตอนนี้กำลังดูคุณชายทรพีอยู่นะครับ โอเคนะ เมื่อเราจบจากดันเจียนนี้ไปแล้วนะครับ โอเค ผมจะไม่จบคลิปนะฮะจนกว่าเราจะได้ขึ้นอย่างปลอดภัยนะครับ นี่ มี assassin โอ้ค้างเลย assassin นะครับ เชื่อขึ้นยากนะ แต่บางคนก็บอกว่าขึ้นง่ายนะ แต่จริงๆแล้วผมก็ว่าขึ้นง่ายนะ ถ้าผมไปลุยแบบภูภูเขาแล้วผมว่าขึ้นง่าย แต่ว่าผมมาสร้างเองเนี่ยขึ้นยากนั่นไง บอกแล้วขึ้นยาก ขึ้นง่ายอยู่ผมว่าขึ้นง่ายนะ แต่มันยากตอนขึ้นนะนะ โอเคครับ เราจะไม่ถึง เราจะไม่หยุด เราจะไม่จบคลิปจนกว่าเราจะถึงบ้านนะครับ เดี๋ยว โอ้ย ค้างเลยนะฮะ เอ่อ เอ่อ แว็บ เอ้ย อะไรนะ อ่า อ่า โอ้ย โอเคนะ เดี๋ยวขึ้นไปถึงที่สุดก่อนนะครับ นานมือพอดีนะฮะ ไปดู เอ็น พี ซี เราก่อนนะครับ ทวง เอ็น พี ซี เราก่อนนะ โอ้แม่งค้างเลย ตินนี่นะครับ นั่นไง โดยซุ่มโจมตี เพิ่งเพิ่งไปดูอะไรนะ ซูเปอร์แมนภาคใหม่นะครับ สุดยอดนะฮะ บุรุษเหล็กคิดหรือจะมาสู้กับสตรีเหล็กกระเทยแห่งไทยนะ เออ ติดติดขัดขัดนะครับ กระเทยแห่งไทยนะ บุรุษเหล็กคิดจะสู้สู้กระเทยเหล็ก แน่นอน กระเทยเหล็กต้อง เอ้ย สตรีเหล็กต้องชนะอยู่แล้วนะครับ โอ้พระเจ้า พระเอกก็หล่อไม่ใช่เล่นนะซูเปอร์แมนเนี่ย รู้สึกว่าชื่อคาร์ดนะครับ มาจากดาว โอ้ยโลน้องครับ อย่าเพิ่งยุ่งนะ นะรู้สึกว่าชื่อคาวหรือคาร์ดนั่นเลยครับ โอเคนะฮะ โอเค ใส่นะฮะ แยกประเภทก่อนนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้มานะ กระดูก นี่ แล้วก็ redstone ไม่ต้องนะครับ แล้วก็ นี่ครับ นี่ แล้วก็ ฟิน ฟินเลือกเป็นแร่มั้ง เป็นแร่นะครับ แล้วก็ดวงตานี่ไม่ใช่นะฮะ ลูกแก้วเดอร์นะครับ ทราย ธนูมา bucket นะฮะ string gravel โอเคนะ แล้วก็แยกต่อนะครับ ไม้ หนึ่ง ซ่อมธนูก่อน ขุดเก็บได้จาก skeleton นะฮะ ธนูเนี่ย หรือมันก็ไป craft เองนะครับ ผมก็ craft ได้อยู่แต่ขี้เกียจนะฮะ อันนี้ก็อุปกรณ์ โอเค อุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่นะครับ อ่า นี่ cobblestone ออกมา มา มาจากไหน โอเค redstone ใส่เข้าไปนะ ถ่าน ถ่าน แล้วก็นี่นะ โอเค แล้วก็ อ้อ เดี๋ยวลืมเหล็ก อ่า แล้วก็นี่ cobblestone ใส่ไปครับ แล้วก็แร่นะฮะ ฟืบฟืบ เอ้ย ไม่ใช่แร่ อาหารนะฮะ โอเค dirt แล้วก็ โอเคครับ เราก็ขอจบจากคลิปนี้ไปก่อนนะ โอเคครับ เจอ part หน้าครับ สวัสดีครับ